เต่าเต่าเต่า ไหนเต่าอ่ะ
มีไหนไปแล้วอ่ะ
เต่า
เนี่ยดูรอยมันเดินตายไปแล้วมั้ง
เต่า
เดี๋ยวเองดูหัวมันมันโผล่ตรงไหน
ไหนอ่ะ
ดูหัวมันที่มันโผล่ตรงไหนวะ
เต่า
มันจะมีหัวลอยๆอะ ที่มันอยู่บนบก น่ะ
เต่า ตายแล้วน่ะ
เออ
ฮะ
ตายแล้วมั้งอ่ะ
ลอยแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ลอยแล้วนะเอาไม้เขี่ยดิ
หรือมันมุดออกไม่ได้ เอา
เอากระเบื้องออกดิเอากระเบื้องออกก่อน
เอ๊ะหาไม้ ก็เอาไม้มาเขี่ยให้เขาที่หาไม้สักอันนึงนะ ไม่ตายอะเดินอยู่นะ
เอากระเบื้องให้มันหายใจที่ไหนไปวางงั้นมันทับเต่าออกไม่ได้
มัน มันไปมุดเองมันออกได้เนี่ย
เต่า อุ้มมันออกมาดิ แผลมันหายแล้วเหรอ เฮ้ย แผลมันดีขึ้นนะยังอ่ะ มันมันจะกัดมือไหม อ๋อมันเห่าหมานู่นไปทางนั้น เต่า เต่า
ดูมันเดินนี่ดิ เย็นมันนั่งอยู่ใต้ ไม่เอา
ถือให้หน่อย
มือเนี่ยจะให้ถือยังไงเนาะ โอ้ยนะ มุดนะ
ตัวใหญ่เนี่ยหัวมันใหญ่ เต่าคู
คู
เต่าคู เสียงเต่าเหรอ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย เต่าคูได้ด้วย อืม อืม เต่าคู อาบน้ำ อาบน้ำ